ท้องเรื่อง ท้องเรื่อง
ไกรทอง สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
จากชั้นม
ห้าทับหนึ่ง
ขอเสียงปรบมือและกรี๊ดดังๆด้วยจ้า
ณ เมืองพิจิตรมีพี่น้องคู่หนึ่ง ชื่อนางตะเภาแก้วผู้เป็นน้อง และนางตะเภาทองผู้เป็นพี่ ทั้งสองเป็นธิดาของเศรษฐีใหญ่ในหมู่บ้าน วันหนึ่งชวนกันลงไปเล่นน้ำที่คลอง
กะเพราแก้วเรามาเล่นสระน้ำกันเถอะ
ได้ค่ะพี่ตะเภาทอง
ใหญ่บ้าหล่อนสาดขนาดนี้หล่อนไม่จับฉันกดน้ำไปเลยล่ะ ฉันประชด
ตะเภาแก้วตะเภาทองที่ได้เล่นน้ำอย่างไม่รู้อีโหน่อีเหน่ โดยที่ไม่รู้ว่ามีจระเข้ยักษ์อย่างชาละวัน ซึ่งกลายร่างเป็นจระเข้และได้ออกจากถ้ำหาล่ามนุษย์เป็นเหยื่อ และผ่านมาเห็นตะเภาทองจึงเกิดความหลงใหลในความสวยของนาง
อุ๊ยตัวอะไรอ่ะหน้าเหมือนจิ้งเหลนเลย หยุด แม่บอกให้หยุด มันไม่หยุด ช่วยด้วย
ชาละวันจึงจับตัวตะเภาทองแล้วดำดิ่งไปยังถ้ำทองของตน เมื่อนางตะเภาทองฟื้นขึ้นมา ก็ตกตะลึงในความสวยของถ้ำและได้เห็นพญาชาละวันซึ่งกลายร่างเป็นชายหนุ่มรูปงาม
แกเป็นใคร และฉันอยู่ที่ไหน
ข้านี่แหละชาละวันพญาจระเข้ผู้น่าเกรงขามที่เป็นคนจับตัวเจ้ามา แก ต้องมาเป็นเมียของข้า
อุ๊ย ทั้งหล่อทั้งรวย แต่เขาเป็นจระเข้ร้ายโหดเหี้ยม เราสองคนจะรักกันได้ยังไง แต่ว่า ตกลงก็ได้ค่ะ
ตะเภาทองจึงตกหลุมรักชาละวันและยอมเป็นเมีย ชาละวันซึ่งมีเมียอยู่แล้วคือวิมาลาและเรื่องรายวันมาเห็นก็ไม่พอใจ
แกเป็นใคร มาทำอะไรในถ้ำของพี่ชาละวัน
หล่อนทั้งสองนั่นแหละเป็นใคร
ฉันวิมาลาเป็นเมียหลวงของพี่ชาละวัน ส่วนนี่เรื่องรายวันเป็นเมียน้อยของพี่ชาละวัน
หน้าตาไม่อย่างกับจิ้งเหลนไม่น่าเกิดมาเป็นจระเข้ได้
ได้ค่ะ ขอโทษค่ะหูเลยติด ได้ค่ะ ถูกไหมคะ ถูกกูไม่ใช่ถูกมัน อีกนั้นไหมคะ ได้ค่ะ ทำไมมันไม่ยอมตามสักที
นี่มันเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรกันขึ้น
พี่ชาละวันมาก็ดีแล้วค่ะ พี่เหมือนการเรื่องนี้เดี๋ยวนี้ว่าในนี่มันเป็นใคร
นี่คือตะเภาทองเมียพี่คน เจ้าทั้งสองอย่าคิดแม้แต่จะแตะต้องตัวตะเภาทองเป็นขาด
ฝากไว้ก่อนเถอะแก
ตัดภาพไปครอบครัวของเศรษฐีที่เสียใจเป็นอย่างมากหลังจากลูกสาวได้หายตัวไป
อืมทำไมกัน ทำไมต้องเป็นลูกสาวข้าด้วย อืม
นางจิ้ม ไปป่าวประกาศให้ทั่วบ้านทั่วเมืองรู้ ใครที่พบศพนางตะเภาทองลูกสาวข้า และปราบจระเข้ตัวนั้นได้ จะมอบทรัพย์สมบัติของข้าให้ครึ่งหนึ่ง และจะยกตะเภาแก้วลูกสาวข้าให้
และหลังจากประกาศออกไปไม่ว่าจะมีหมอปราบจระเข้ผู้มีอาคมมาปราบชาละวันกี่คนต่อกี่คน ก็มิอาจสู้อำนาจและพลังอันเก่งกล้าของชาละวันได้
แกน่ะสู้อาจารย์ของฉันไม่ได้หรอกเดี๋ยวแกก็จะโดนอาจารย์ของฉันแทงตาย ฮ่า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 แล้วทรัพย์สมบัติพวกเราก็เอามาหารสามฮ่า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 ใช่ไหมอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์
แกใช่ไหมไอ้จระเข้ที่กินตะเภาทองไปนะ
และแล้วก็ได้มีไกรทองหนุ่มรูปงามจากเมืองนนทบุรี ซึ่งได้ร่ำเรียนวิชาการปราบจระเข้จากอาจารย์คง จนมีฤทธิ์เก่งกล้าฤทธิ์อาคมแกร่ง ได้รับอาสามาปราบชาละวัน
เอ็งเป็นใคร
ตัวกามีนามว่าไก่ทองเป็นผู้ที่ได้ร่ำเรียนวิชามามากมายเพื่อปราบไอ้จระเข้ตนตัวนั้น
ไอ้คนที่แล้วมันก็พูดแบบเอง ล่าสุดมันโดนจระเข้ปั้นเป็นซูชิเหยาะวาซาบิแดกไปแล้ว แล้วข้าจะมั่นใจได้ยังไงว่าเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวัง
ข้าก็สัญญาว่าข้าจะไม่ตกเป็นซูชิของไอ้จระเข้อย่างแน่นอน และข้าจะเป็นคนเอามันมาทำแกงส้มและแกงไตปลา
วันรุ่งขึ้น ซึ่งก่อนที่ไกรทองจะออกล่าชาละวัน ชาละวันได้นอนฝันว่ามีไฟลุกไหม้ และน้ำท่วมทะลักเข้าถ้ำ เกิดแผ่นดินไหวแปรปรวน ทันใดนั้น ได้ปรากฏร่างเทวดาฟันคอชาละวันขาดกระเด็น ตื่นมาจึงได้นำความฝันไปบอกกล่าวกับปู่เท้าลำไพ
เฮ้ยเฮ้ยท่านปู่เมื่อคืนฉันฝันร้ายมากเลย ฉันฝันว่า
ความฝันแบบนี้มันเป็นลางร้าย เจ้าจะต้องจำศีลในถ้ำเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืนเจ็ดเดือนเจ็ดปีเจ็ดชาติเจ็ด โอ้ยเจ็ดวันละถูกแล้ว มิเช่นนั้นเจ้าจะพบกับภัยพิบัติมากมายจนถึงชีวิต วิมาลา แกไปสั่งให้สมุนนำก้อนหินไปปิดปากถ้ำให้หมดอย่าให้ใครเข้ามาได้
เจ้าค่ะ
รุ่งเช้าไกรทองเริ่มตั้งพิธีบวงสรวงพร้อมท่องคาถาทำให้ชาละวันเกิดอาการร้อนรุ่ม
โอ้ย โอ้ยข้าร้อนโอ้ย โอ้ยข้าร้อน
ชาละวันทนความร้อนจากคาถาไม่ไหวจึงต้องออกมาจากถ้ำขึ้นมาเหนือน้ำและได้พบกับไกรทอง
ใคร ใคร ใครมาทำข้า
ออกมาแล้วเด้อไอ้เจ้าจีกาดมือไอ้เปรต
ทันใดนั้นชาละวันก็พลาดท่าถูกหอกของไกรทองแทงกลางหลังจนบาดเจ็บสาหัสจึงได้ว่ายน้ำหนีกลับถ้ำไป และไกรทองได้ตามไปใช้เทียนระเบิดปากถ้ำออกจนเจอกับสมุนของชาละวัน
แกมาทำอะไรที่ถ้ำของพี่ชาละวัน
ใช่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 
ถ้าแกต้องการเข้าไปที่ถ้ำต้องข้ามศพพวกข้าไปก่อน
ใช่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 
มาแกเป็นหมอปราบจระเข้แล้ว แก กลายมาเป็นอาหารของพวกข้าซะ
ใช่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  ว่า
แรงมากไอ้ป้อมครับมึง
แกเป็นใครมาทำอะไรในถ้ำของพี่ชาละวัน ว่าไปแกก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยแต่งตัวเหมือนหมอผีเลยอะหรือว่าแกเป็น หมอปราบจระเข้พี่ชาละวัน
ชาละวันที่กำลังบาดเจ็บอยู่ได้ยินเสียงเข้าจึงรีบออกมาช่วย
เจ็บมาหัวโดไอ้จิงจกข้าวนี้แล้วเล่ามึงกลายไปเป็นผัดเผ็ด เจ็ดแม่หัวโดผู้ชนะฮ่าไอ้เป็ด
และในที่สุดชาละวันจึงพลาดท่าโดนไกรทองแทงซ้ำจนสิ้นใจตายในถ้ำ และไกรทองจึงได้พานางตะเภาทองออกจากถ้ำและกลับบ้าน
นี่เป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุด ว่าใครที่อยู่ภายใต้หน้ากากนี้
มันคงต้องเป็นปัญหาแบบนี้ต่อไป จนกว่าสังคมของเราจะอยู่กันอย่างเป็นสุข
มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ
เมื่อทุกอย่างพร้อม ความจริงจะปรากฏขึ้นมา
ลูกฉันดี ขอบคุณมากนะ ที่ช่วยชีวิตฉันนะ
เศรษฐีดีใจเป็นอย่างมาก และได้จัดงานแต่งให้ไกรทองกับนางตะเภาแก้ว พร้อมมอบทรัพย์สมบัติให้ครึ่งหนึ่งแถมนางตะเภาทองอีกคน
ปรบมือดังๆให้กับการแสดง ไกรทอง สองพันยี่สิบสี่ ขอเชิญตัวแทนนะคะ